ในกลุ่มทีมลุ้นแชมป์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิลาเดลเฟีย 76er กับมิลวอกกี้บัค ทั้งสองทีมนี้มีคุณภาพทีมเชิงต้นเลย เขามีผู้เล่นขุมกำลังวงในวงนอกที่น่าสนใจ ในการลุ้นแชมป์พวกเขาน่าจะอยู่ใน top 5 อย่างฟิลาเดลเฟียเนี่ยถูกจัดอันดับมาเป็น top 3 ด้วยซ้ำมิลวอกกี้บัคขุมกำลังชุดเดิมยังอยู่ คุณภาพทีมแน่นมาก ยังมีลุ้นแชมป์ได้ ปัจจัยสำคัญของทั้งสองทีมนี้นะคืออาการบาดเจ็บ วันนี้เราจะไปพูดถึงอาการบาดเจ็บของทีมมิลวอกกี้บัคและก็ฟิลาเดลเฟีย 76er ที่เป็นปัจจัย X ที่อาจจะฉุดรั้งให้พวกเขาไปไม่ถึงแชมป์นะครับ ใต้แป้น STORY เริ่มกันที่ทีมแรกนะครับ นั่นคือ Milwaukee Bucks Milwaukee Bucks เนี่ยเวลาพูดถึงเวลาสื่อถามถึงด็อกริเวอร์เขาจะเป็นห่วงการจูนกันของ2ซูเปอร์สตาร์ดามิลิลาดและก็ยานิส อันเททูคัมโปเขามักจะถามความคืบหน้าว่าทั้งสองคนนี้ จูนกันติดหรือยัง ปีนี้ดีขึ้นหรือยัง ซึ่ง ด็อกริเวอร์บอกว่าทีมเขาเนี่ยไม่ได้มีดีแค่2คนนี้ เขาไม่ได้มี Big Two แต่เขามี Big Three Big Three ในความหมายของด็อกริเวอร์เนี่ยมียานิสมีลิลลาร์ดและก็มีคริส Middleton เขาบอกว่า ปีที่แล้วเนี่ยทั้ง3คนเนี่ยยังจูนกันได้ไม่ลงล็อก เขาอยากให้จับตามองเป็น Big Three มากกว่า Big Two เขามองว่าลืมไปหรือเปล่าคริส Middleton มีผลกระทบต่อมิลวอกกี้บัคอย่างมาก ในตอนปีที่เป็นแชมป์ย้อนไปปีนู้นที่เจอฟินิกซ์ซันคริส Middleton บางเกมระเบิดฟอร์ม 40 คะแนน ช่วงเวลาสำคัญที่ต้องการคนยิงวงนอกคริส Middleton เติมเต็มได้ตลอด ทั้งการข้ามในยิงนอก เขาเป็น forward ที่ยอดเยี่ยมหนึ่งคน เขามองว่าตอนนี้บัคเนี่ยเป็นทีม Big Three นะ ไม่ใช่ Big Two แต่ว่าหลังจากได้แชมป์เนี่ยคริส Middleton มันก็ไม่ค่อยเป็นใจกับเจ้าตัว เขามักจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดเวลา เขามักจะเจ็บๆออดๆแอดแอดในปี 2022 เจอชิคาโกบูลก็เจ็บเข่าซ้าย และก็ช่วงท้ายฤดูกาลเจอบอสตันเซลติกก็บาดเจ็บข้อมือ เข้ารับการผ่าตัดข้อมือ ในปีถัดมา เขาก็เจ็บหัวเข่าขวาอีกพลาดเกมไปค่อนฤดูกาล และก็ในช่วงท้ายฤดูกาลหลังจากจบเพย์ออฟ พอจบเพย์ออฟเสร็จ เขาก็ผ่าตัดหัวเข่าขวา เรียกว่าเขามีอาการผ่าตัดตลอดเวลา กลับมาปีล่าสุดในปี 2024 ในเดือนกุมภาพันธ์ เขาก็บาดเจ็บข้อเท้าซ้าย เล่นได้แป๊บเดียวก็เกิดอาการบาดเจ็บ ซึ่งคริส Middleton เนี่ยแม้จะมีอาการบาดเจ็บสะสมจำนวนมาก แต่เจ้าตัวเนี่ยยังมี 24.7 คะแนน 9.2 rebound 4.7 assist ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดี เขามองว่า ถ้า Middleton เนี่ยไม่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานตลอดเวลา สลัดอาการบาดเจ็บหลุดเนี่ยเขาน่าจะประสบความสำเร็จได้ เขาผ่าตัดทั้งข้อเท้าสองข้าง ทั้งข้อมือ ทั้งหัวเข่า ตั้งแต่ได้แชมป์มาเนี่ยคริส Middleton เข้าโรงพยาบาลไม่เว้นแต่ละวัน เขามองว่าในปีนี้แหละคริส Middleton มันน่าจะซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วคริส Middleton ได้บอกว่าเขาเนี่ยดูแลตัวเองอย่างดี แต่ที่ผ่านมาเนี่ยอาการบาดเจ็บแต่ละจุดของเขาเนี่ยมันเป็นเหมือนอุบัติเหตุ โดนชนบ้าง สะดุดล้มบ้าง มีอุบัติเหตุบ้าง มันไม่ใช่คนแบบ ปล่อยเนื้อปล่อยตัว ไม่ดูแลตัวเองจนเกิดอาการบาดเจ็บ เขาบอกว่าเขาหงุดหงิดมากๆ ในวัย 33 ของเจ้าตัวเนี่ยเขาดูแลตัวเองตลอด แต่เดี๋ยวมันก็จะเจ็บนู่นเจ็บนี่ มันเป็นเหมือนอุบัติเหตุ เขามองว่าปีนี้เขาโฟกัสเลย สิ่งที่เขาอยากได้ที่สุดเนี่ยก่อนอื่นใดเลยนะ เขาขอเป็นปีที่ไม่มีอาการบาดเจ็บ เขาอยากเล่นแบบไม่มีอาการบาดเจ็บสักครั้ง และหลังจากนั้นเนี่ยก็มาโฟกัสเป้าหมายของทีมต่อ เมื่อเขาไม่เจ็บจูนกับเพื่อนได้ ทีมมันน่าจะไปต่อได้ อันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่น่าสงสารเขานะ เขาบอกเขาดูแลตัวเองอย่างดีแล้วก็โฟกัสเรื่องนี้ตลอด แต่มันก็ดันทะลึ่งบาดเจ็บ เป็นเรื่องที่เหนือความควบคุม แล้วคำถามสุดท้ายของผู้สื่อข่าวนะครับ เขาถามคริส Middleton ว่า คิดเห็นอย่างไรที่ปีนี้ฝั่งตะวันออกเนี่ยมันดุมากๆ บอสตันก็เก่ง นิวยอร์กก็ดี ฟิลาเดลเฟียก็แข็ง ไมอามี่ฮีทก็ยังอยู่ คุณจะไหวไหม คริส Middleton ได้บอกว่าเขา ไม่ได้มองคนอื่นเลย ไม่ได้มองในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าโฟกัสคู่ต่อสู้นะ สิ่งที่เขาโฟกัสเนี่ยโฟกัสทีมตัวเองก่อน หันมามองทีมเดียวกันก่อน หันมามองใน locker room ก่อน เราทุกคนเนี่ยเข้ากันดีหรือยัง สื่อสารกันดีแล้วหรือยัง ทีมเราเนี่ยมันพร้อมหรือยัง ดูตัวเองก่อน ดูทีมตัวเองก่อน ไม่ต้องไปดูคนอื่น คริส Middleton ได้บอกว่าตอนนี้เขาหวังว่าทีมเขาเนี่ยจะจูนกันติด และตัวเขาเองเนี่ยไม่มีอาการบาดเจ็บ เล่นได้สม่ำเสมอ ช่วยทีมอย่างเต็มที่ที่สุด ไม่ว่าจะช่วยทีมอะไรก็ตามเขาขอช่วยทีมก่อน แล้วก็ผลงานส่วนตัวจะลดระดับลงเหลือ 5 แต้ม 10 แต้ม ไม่เป็นไร แต่ขอให้ทีมชนะพอ นี่คือ attitude ที่ถูกต้องนะครับ แวะเวียนไปที่ทีม Philadelphia 76ers กันบ้าง ช่วงนี้ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ย ปีนี้ถูกมองว่าเป็นทีมเต็งแชมป์หนึ่งทีมนะ การมี Embiid กับมีพอลจอร์จมีแม็กซี่และขุมกำลังที่เสริมมาเนี่ย เป็น role player ที่ยอดเยี่ยมทั้งนั้น เขามองว่าฟิลาเดลเฟียเนี่ยมีลุ้นท้าชิงแชมป์ได้เลย แต่ว่ามันเกิดเรื่องที่ว่าโจเอล Embiid เนี่ย จะไม่ลงเล่น preseason ที่เหลือเนี่ยเขาจะไม่เล่นแล้วนะครับ เขาจะเก็บอาการจะเก็บร่างกายให้พร้อมกับฤดูกาลปกติ แล้วก็ในฤดูกาลปกติเนี่ยข่าวล่าสุดมาว่าถ้ามันเป็นเกมที่แข่งติดๆกัน ทีมอาจจะถนอมร่างกายพอจอร์จแล้วก็ Embiid ไว้เตรียมเล่นเพย์ออฟเพราะทั้งสองคนเนี่ยมีปัญหาบาดเจ็บรบกวนตลอดเวลา ตลอดอาชีพพวกเขาเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องการบาดเจ็บ แล้วยิ่งท้ายฤดูกาลที่อัดมาเต็มๆฤดูกาลเนี่ยเขามักจะเจ็บก่อนเพย์ออฟเขามักจะเจ็บช่วงเพย์ออฟแล้วมันกระทบกระเทือนกับทีม ซึ่ง Embiid เนี่ยในปีที่ผ่านมาในช่วงต้นปี 31 มกราคม เขาได้มีการผ่าตัดหมอนรองกระดูก เอากระดูกที่งอกออก แล้ว ก็ยังโอเคนะ recovery ตัวเองได้ดี และสามารถกลับไปช่วยในเกมทีมชาติได้ ยังไม่มีอาการกำเริบอะไร เขามองว่าโจเอล Embiid เนี่ยในปีนี้จะประคบประหงมอย่างดี และก็นิกเนิร์สได้ไปเอายาบูเซเล่มา อาจจะเล่น forward อาจจะเล่นเซนเตอร์ อาจจะมาเป็นอะไรรองรับแรงกระแทกแทนโจเอล Embiid เขามองว่าตรงนี้ก็เป็นแผนการรับรอง เป็นแผนการช่วย Embiid ที่ดีมากๆ แล้วก็เขามองว่า Embiid เนี่ยตอนนี้ ยังรักษาอย่างต่อเนื่อง อาการการรักษาหัวเข่ามันค่อยๆดีขึ้น เขาเชื่อเหลือเกินว่าฤดูกาลที่จะมาถึงเนี่ยเขาจะมีร่างกายที่สมบูรณ์ พร้อมลุยฤดูกาล 2024 ถึงปี 2025 แล้วก็ถ้ามันเกิดอาการไม่ฟิตหรือเจ็บเล็กๆน้อยๆเนี่ย ทีมก็พร้อมจะดูแลแล้วก็เก็บเขาไว้ ปีนี้ถ้ามองจากแผนที่เขาเล็งไว้เนี่ย ทีมน่าจะเน้นมากๆ อยากจะเข้ารอบลึก แผนที่สร้างทีมมาเพื่อแชมป์น่าจะเป็นปีนี้แหละ ถ้าประคบประหงมกันดีๆ ทีมก็มีลุ้น เขามองว่าตอนนี้ทีมฟิลาเดลเฟีย 76er จะเน้นประคบประหงมพอจอร์จกับ Embiid แล้วเดี๋ยวเพย์ออฟเมื่อไหร่ค่อยปล่อยของนะครับ เอาแหละใครเป็นแฟนซิกเซอร์ นโยบายนี้เห็นด้วยหรือไม่ คอมเมนต์บอกกันหน่อยสิ สุดท้ายนะครับ ขอแวะที่เลเกอร์ทีมรักเล็กๆแล้วกัน เป็นอัปเดตให้นิดนึง จาเรตแวนเดอร์บิลนะครับ forward จอมป้องกันตัวล็อกดาวน์ของทีมเราเนี่ย โอ้โห เจ็บไปตั้งแต่1กุมภานะครับ แล้วก็แทบจะหายหน้าหายตาไปเลย ฤดูกาลที่ผ่านมาโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานแทบตลอด แทบจะไม่เห็นหัวเลยครับจาเรตแวนเดอร์บิลตอนนี้เจเจริชดิดได้บอกว่า เขาจะใช้จาเรตแวนเดอร์บิลและก็มองว่าช่วงเปิดฤดูกาลเนี่ยหวังว่าเจ้าตัวจะหายกลับมาช่วยทีมได้ ตอนนี้จาเรตแวนเดอร์บิลสลัดอาการบาดเจ็บได้แล้ว และก็เริ่มซ้อมแบบไม่ปะทะ เริ่มกลับมาซ้อมแบบยังไม่ชนยังไม่บวก ซ้อมได้แล้ว เขามองว่าจาเรตแวนเดอร์บิลเนี่ยในฤดูกาลที่จะมาถึง น่าจะพร้อมลุย พร้อมช่วยลอสแอนเจลิสเลเกอร์ นี่คือกลุ่มคนที่มีอาการบาดเจ็บ ทั้ง 3 คนเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญ โอ้โห ยิ่ง Embiid นี้สำคัญกับซิกเซอร์มากๆ คริสมิดเดิลตันน่าเห็นใจนะครับ ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยอาการบาดเจ็บมาจากอุบัติเหตุ เขาเป็นหนึ่งใน forward ที่ตอนนั้นเนี่ยเป็นระดับออลสตาร์แล้ว อาการบาดเจ็บฉุดรั้งเขาไว้ให้ไม่ไปต่อ เอาล่ะ เดี๋ยวปีนี้เรามาเอาใจช่วยทั้ง 3 คน ขอให้ไม่มีอาการบาดเจ็บ เราจะได้ดูบาสได้สนุกขึ้นสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ